คือ10 ปีที่เป็นแฟนกัน
รวมครบ
รวมครบเมษาเนี้ย
ค่ะ
26 เมษาเนี่ยครบ23 ปี
ว้าว
ใช่เกินครึ่งชีวิตอีกใช่
ที่อยู่กับภรรยาสุดรัก
มัน
ที่อยู่กับคนคนนี้
อ่าอุ๊ยดูมีความสุขนะคะ
18 ปีที่แต่งงานมา
สอง
12
12
1
ปี
ที่จด
ปีที่จดทะเบียน
ก็
12ที่จดทะเบียน
10 ปีที่คบกัน
ก่อนหน้านั้น10 ปีที่คบกันดังนั้นถ้ารวมเลยเนี่ย26
ที่รู้จักกัน
เมษายนนี้ครบ23 ปีที่เป็นแฟนกันตั้งแต่เป็นแฟนกันแล้วบอกว่าเปล่าเพื่อนกัน
อ่า
แค่คุยกันเฉยๆนั่นแหละ
อ่า
มันมีความพิเศษยังไงบ้าง
เด็กยุคใหม่ไม่รู้จักหรอกว่าสมัยนั้นเราพูดไม่ได้
มันผ่านมาแล้ววันนั้นมันมีความพิเศษอะไรบ้างคะ
มันก็ทำให้เห็นว่าเราผ่านกันมาจนถึงขั้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราผ่านกันมาเยอะนะอย่างวันที่8ที่ผ่านมาก็นั่งมองหน้าเบนซ์แบบเราผ่านตั้งแต่ moment ที่แม่เดินเข้ามาหาเราแม่เบนซ์นะบอกว่าไปจีบลูกฉันสิ แล้วเราบอกไม่เอาครับผมไม่ชอบอย่างเงี้ย
อ่า
จนวันหนึ่งเอาเฮ้ยเริ่มชอบอ่ะจนเริ่มเป็นแฟนแล้วแม่กีดกันเอ่ยผ่านมาจนกว่าจะขอเสร็จแต่งงานลูก3แล้วแบบเราก็ผ่านกันมาเยอะมากนะ
วันนี้เป็นลูกเขยคนโปรดหรือยังคะ
ครับ
อะไรครับ
เป็นลูกเขยคนโปรดหรือยัง
แม่ก็ไม่อยากจะพูดแต่ใช่ครับ
อ่า
อันนี้เราเคลมอันนี้
อยากจะคุยอ่ะ
ไม่อยากจะคุยแต่โอเค
เราเคลมพี่เบสเราเคลมเองหรือแม่เขาการันตีมา
แม่เขาพูดเองแล้วแม่น่ารักมากแม่ทุกวันนี้เวลาเจอแม่เบนแม่จะมาแบบพยายามยกมือแล้วบอกแม่ขอโทษที่แม่เคยงี่เง่าสมัยก่อนบอกแม่ไม่ต้องแล้วเรื่องมันผ่านมานานแล้วครับไม่เป็นไร
ถ้าย้อนกลับไปคำที่แม่ฝากพี่เบนไว้ตอนนั้นตอนแต่ง
อ่ะ
เรายังย้อนอยู่ในหัวเราไหมคะ
ย้อนอยู่ในหัวเสมอที่แม่บอกว่าห้ามเอามาคืน
อ่า
ครับตอนนี้ชักเริ่มคิดลูกแม่ใช้ตังค์เก่งมากเลย
อ่า
อันนี้คือฟ้องเหรอคะ
คืน ฟ้องอยู่ฟ้องทุกคนคืนไม่ได้
ซึ่งมันไม่เคยมี moment แบบนั้นเกิดขึ้น
ใช่ ครับแต่มันก็ผ่านกันมาเยอะจริงๆแล้วมัน คือตอนนี้มัน มิกไม่เคยเชื่อคำนี้จนกระทั่งมันถึงช่วงนี้คือคำที่บอกว่ามองตาก็รู้ใจจริงๆอ่ะ คือเขาอะรู้ใจเรานะ
คือจับได้
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือเหมือนกับสมมติว่ามิกอึดอัดนะมิกโดนแบบคนโดนใครมาแกล้งแต่มิกก็ครับระหว่างทำงานอยู่ เบนก็จะมีวิธีเข้ามาแทรกว่าพี่มิกเดี๋ยวไปนี่ไปตรงนั้นตรงนี้คือเหมือนเขารู้ว่าอ๋ออะไรเนี่ยชักเริ่มจะอึดอัดแล้ว
คือเขาดูพิรุธ
เบี่ยง
ใช่ใช่ใช่
เรารู้
ให้เราอะไรความเป็นเบนความรู้สึกเราไปให้อะไร
ใช่
แล้วเขาจับโกหกเราเก่งไหมคะ รู้ใจแบบเนี้ย
ไม่เคยโกหกครับผม
อ่า
เออ ก็เลยไม่เคยจับได้
ฮะแค่บอกไม่ครบอย่างวันนี้ก็บอกว่าเลโก้ของลูก
อ่
อ่า
แต่จริงๆ
า
แต่
แล้ว
ของพ่อสัก 90%
อ่า
แล้วบอกราคาเต็มเขาหรือเปล่าคะ
อย่างแบบว่า
ไม่เคยกล้าบอกราคาเต็มอันนี้เป็นอย่างเดียวที่โกหกเบนเสมอ
ราคาจริง
ไม่ว่าจะซื้ออะไรมานิดเดียวราคานิดเดียวของปลอมไม่ใช่
มันลดราคา
เขาให้มามันเซล
<laughs>
ฮะเชื่อดิเขารู้แต่เขาไม่พูด
ไม่รู้เขาห้ามไป
เขาก็ปล่อยไปตราบใดที่มีความสุขก็ทำไปเถอะนั่นเอง
คู่เรา20 ปีแล้วมีสวีทกันแบบเป็นคู่โดยที่ไม่มีลูกบ้างไหมครับแบบมี moment
เอาบอกตามตรงนะทุกวันนี้แทบจะไม่มีเวลาสวีทกันเลยเพราะเบนซ์เนี่ยจะเป็นคนที่ติดลูกมากและลูกคนโตปริมเนี่ยจะเป็นคนที่ติดแม่มากเขายังนอนกอดกันอยู่เลยจนเพิ่งล่าสุดเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเองครับเป็นการที่เราเปิดใจคุยกับลูกบอกลูกลูกอยากเห็นแบบพ่อแม่รักกันอยู่โอเคไหมเห็นคุณปู่คุณย่าเดินจูงมือกันอยู่โอเคไหมบอกโอเคบอกบางทีอาจจะต้องปล่อยให้พ่อแม่แบบแค่ออกไปกินข้าวกันบ้างนะเพราะพ่อเริ่มรู้สึกว่าพ่ออยู่คนเดียวในบ้านเพราะพวกยูอยู่กันเป็นกลุ่มกับแม่ แล้วพ่ออยู่คนเดียว
แกงเรา
พ่อก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะพ่อก็เหงาเหมือนกันนะอย่างนี้
เหงา
แล้วปิมว่าอะไรบ้างคะ
อะไรครับ
ปิมให้การตอบรับยังไง
เขาเงียบอย่างเดียวต้องรอถามเขาว่าเขายอมไหมเขาก็แบบพยักหน้าแต่หน้าเหมือนแบบขอไปคิดดูก่อน
แล้วใจพี่มิกอยากสวีทกันสองคนไหมครับแบบมี moment แบบ
ตามตรงนะ
เติมความรักครั้งแรกที่เราเจอกันเลย
คืออยากไปสวีทไหมก็อยากบางครั้งเช่นเบนซ์ไปส่งลูกเสร็จแล้วกลับมาเจอกันมื้อกลางวัน ก็คิดนะเอ้ยเราไปกินข้าวกันดีกว่าพอออกไปแป๊บเดียวเนี่ยถ้าเกิดเราไปกินร้านนี้ปิ่มน่าจะชอบแต่ปางจะชอบร้านนี้มากกว่าแล้วก็มองหน้ากันอ๋อเราไม่ชอบอยู่กันสองคนแล้วล่ะ
ไม่ขอเคล็ดลับที่บ้านพี่ชายเขาล่ะ
อะไรครับ
ไม่ขอเคล็ดลับบ้านพี่ชาย
ไม่ต้องขอเขาจูบกันให้เราเห็นตลอดเวลาเราก็อิจฉาไปเรื่อยๆอย่างนี้ไง
ภรรยาเรามี moment ให้จูบกันไหม
เคยเห็นไหมล่ะ
อ๋อในตอนแต่ง
เรา
จะทำเพื่อเด็กสตรี
ไง
offer เขาหรือยัง
ใช่ไหม
นางบอกว่าไม่ชอบทำอะไรต่อหน้าคนอื่น
อ่าแล้วรับหลัง
ก็ได้
แล้วหลานอ่ะ
แล้วรับหลัง
รับหลังก็ไม่เห็นทำ
ก็ได้วันแต่งมาแล้วได้ตอนวันแต่ง
ก็วันแต่งงานลูกจริงๆเลยนะว่าลูกแต่งงานที่เพิ่งลงไปนะ
อ่า
อยากจะเขียนเยอะกว่านั้นแต่กลัวนางโกรธ
อ่า
เขียนอะไรบ้างครับ
จะบอกกับผู้ชายทุกคนมันคือรูปหายากของจริง
อ่าตั้งแต่วัน
ที่ภรรยากราบตักก็ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยกราบอีกเลย แม้บางคนบอกแต่เรากราบประจำไม่มีอย่ามาโม้
เออ
ถูกไหมล่ะ
แต่เราก็อยู่ในโอวาทใช่ไหมครับ
ผมก็อยู่ในโอวาทเหมือนเดิมครับเขาก็รู้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนชอบอยู่บ้านเราเป็นคนชอบแบบไปไหนเสร็จแล้วแบบรีบกลับบ้านเลยรีบกลับบ้านไม่ชอบไปไหนเขาก็เลยไม่ค่อยว่าไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่
วันนั้นที่แบบพี่เบนเขาจำได้ไหมคะว่าเป็นครบรอบ
เอาอย่างนี้เบนซ์น่ะโทรมาก่อน หนึ่งวันบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปกินข้าวเอาลูกๆไปด้วยไหม เราก็แบบเอาสิเขาพี่ลืมใช่ไหมว่าพรุ่งนี้วันอะไร อ๋อพรุ่งนี้วันที่8เหรอแต่เราไม่ได้ลืม
อ๋อแก
เราเตรียมของเตรียมดอกไม้เตรียมอะไรไว้ให้เขาแล้ว
แสดงว่าเราก็แอบทำ moment เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเนี่ย
ผมเป็นคนเซอร์ไพรส์เบนซ์ต่างหากที่เป็นคนลืมแต่เนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่อยู่ดีเบนซ์ถามว่าพรุ่งนี้เราไปกินข้าวกันไหม
เป็นไง
ช็อกสิ
เอ อ
ช็อกว่าเอ้ยนางไม่ลืมฮะ
เอ อ
อะไรอย่างนี้แต่ก็
แต่มีลูก
เข้าไปกับลูกแล้วก็ปู่ย่าด้วย
ดูพี่ชายมองพี่ชายมอง
อะไร เนี่ยบอกตามตรงเลยนะถ้าเกิดคู่นี้มาเมื่อไหร่จับตานี่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ตาร้อน
อ่า
อิจฉาอะไรนะ นี่แล้วที่น่ารักคือพี่สะใภ้เจอเบนซ์ทีไรก็จะแบบเบนซ์ต้องแบบสวีทนิดนึงสิเบนซ์เบนซ์ต้อง เหมือนสอนงานอ่ะเหมือนสอนงาน เหมือนสอนงานอ่ะฮะยังเหมือนแบบต้องนั่งคอยสอนงานอย่างเงี้ย
พี่กี้เหมือน
ไม่บอกให้ตากับฟิล์มดู
อะไรนะ
ให้ตากับฟิล์มดูไหม
นี่บอกเลยว่าคู่นี้ช่วยกันสวีทต่อหน้าลูกเยอะๆมานี่
พี่ชาย เขาอิจฉา คู่พี่ชาย
พี่กี้เหมือนเขาอัดอั้นเหมือนกันเนาะตอนที่เบนไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขาบอกคู่เราสนิทเกินเขา
เนี่ยแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยศิลานีของมิกคือพี่ชายโดยการที่พี่ชายแบบเฮ้ยอยู่ต้องไปกินข้าวกันสองคนบ้างเฮ้ยอยู่ต้องใช้เวลาสามีภรรยากันบ้าง
เดี๋ยวนะแล้วที่พูดไปเนี่ยไปยัง
ยัง
<laughs> รออะไรรออะไร
ลูกอยู่บ้านได้ไม่เป็นไร
ลูกไม่ยอมปล่อยแม่ไป
ไปเลย
แม่ไม่ยอมปล่อยลูกไป
ถูกด้วยอันนั้นหนักๆเลยคือแม่ติดลูก
แม่ติดลูก
แล้วเขาบอกว่าพี่บอกว่าพี่กี้เป็นคนกลางคุยกับพี่เบนให้ตลอดเลยเวลามี
ใช่
ใช่บอกว่าต้องก็ต้องบ้างอะเบน ต้อง
แล้วพี่เบนว่าไงคะ
เรามาเรื่องไหน
เบนก็บอกว่าบางทีเราก็ขี้เกียจอะกี้ ไม่ได้เรื่องนี้ขี้เกียจไม่ได้ค่ะ
พ่อสงกรานต์ไม่มานะเนี่ยวันนี้
โอ้
โคงจะไม่มาขอโทษเบน
โดนเผายับแบบไม่มาเอง ตกลงว่ามาแล้วอยู่ดีไปให้คิวอด โดน
ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีใช่ไหมคะสำหรับครบรอบเรา
ปีที่ดีครับเพราะว่า เอาพูดตามตรงนะตั้งแต่ตอนเป็นแฟนถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ20เป็น23 ปีที่แล้วก็ไม่เคยมิกเคยนั่งถามเบนเคยคิดไหมว่าเราจะอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้ มันก็เป็น moment ที่แบบว่างั้นเดี๋ยวเรามาแก่ไปด้วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ก็หวานแล้วนะ
ฮะ นี่ก็หวาน
ใช่ที่อย่างแบบช่วงเนี้ยก็คือคนเขาจะไม่ค่อยอินกับเรื่องของการแต่งงานเราอ่ะอยู่มาตั้งแต่ยุคพ่อแม่กีดกันยุคอะไรอย่างเงี้ยเรามองเรื่องการแต่งงานยังไงหรือว่า
ผมจะมองว่าการอย่างบ้านมิกอาจจะแอบโชคดีตรงที่มิกมีคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวอย่างทุกวันนี้80ยังเดินจูงมือกันกลางคืนก็ยังนอนกอดกันอย่างเงี้ยเขาไม่เคยห่างกันเลยมิกก็เลยมีความคิดตั้งแต่เด็กมิกและพี่ชายว่าเราอยากมีครอบครัวและเราอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ดังนั้นการมีครอบครัวสำหรับบ้านเรามันเป็นเป้าหมายที่แบบว่าวันหนึ่งฉันจะต้องทำครอบครัวเนี้ยสถาบันเนี้ยของฉันเองอ่ะให้ประสบความสำเร็จให้ได้ แต่เราก็เข้าใจคนสมัยใหม่ที่ ทุกอย่างมันเร่งรีบไม่ว่าจะแข่งขันก็ตามการงานรถติดฉันแค่มาถึงที่ประชุมช้าอีกคนนึงได้งานไปแล้วอะไรเราเข้าใจ แต่ก็อย่าลืมว่านั่นคือรางวัลชีวิตอย่างหนึ่งแต่รางวัลหัวใจเราก็อย่าขาดจงให้รางวัลตรงนี้ให้เวลากับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือคนที่มาเติมเต็มเราของจริงแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอคนที่ใช่ อย่ามัวแต่รอเวลาเพราะคำว่า รอก่อน ยังไม่พร้อมมันไม่มีจริงบนโลก เหมือนตอนเรามีลูกเราก็ไม่เคยรู้ว่าการมีลูกหนึ่งคนอะไรคือความพร้อม มีลูกคนที่สองเมื่อไหร่คือความพร้อมคนที่สาม เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้าที่ของมันเองดังนั้นหลายคู่ที่เรา พยายามยุให้แต่งงานสุดท้ายเขาเลิกกันเพราะว่านานเกิน แล้วมานั่งเสียดายให้เราฟังทุกวันนี้ อันนั้นอ่ะคือข้อสำคัญถ้าคุณเจอคนที่ใช่แล้ว อย่าปล่อยให้นานเกินไปครับ
แล้วเวลาที่แบบเหมือนช่วงเวลาที่มันอยากจะปล่อยมือกันอะไรเงี้ยเราฮิวขึ้นมายังไงอะคะพี่ไป
อ๋อ
แทน
คือ ถ้ามันมีอยู่แล้วกับการที่มันไม่เข้าใจกันการที่แบบมันต้องมีทะเลาะ มิกส่วนใหญ่จะมีภาพมีคลังรูปคลังวิดีโอของมิกที่มิกจะเก็บไว้ดูวันที่มิกเหนื่อย หรือวันที่เม้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเหตุผลเยอะๆเราจะกลับไปดูรูปเหล่านั้นซึ่งเป็นรูปเดิมๆที่เรารู้ว่ามันได้ผลกับเราว่าเมื่อไหร่ที่เราดู เราจะรู้สึกว่า นี่แหละคือวันที่เรามีความสุข อ่ะ ดังนั้นฮึบแล้วทำทุกอย่างให้วันเนี้ยที่มันกำลังขุ่นมัวเนี่ย ให้มันกลับไปเป็นเหมือนวันนั้นให้ได้ ไม่ว่าเราถูกและเราขอโทษแล้วมันจบไหมล่ะ เราถูกเราทำอย่างนู้นแล้วมันจะได้ไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ยคือหาทางออกให้กับทุกปัญหาครับ ส่วนใหญ่ก็คุกเข่าขอโทษแหละ
โอ้ย
ขอโทษในสิ่งที่มิกไม่ได้ทำและทำให้หนูคิดว่ามิกทำแล้วโกรธมิกไปเองอะไรอย่าง
เราก็ยอม
โอ
เงี้ย้
ย
เป็นคำพูดบ่อย
แต่เขาก็
อย่าไปเล่าให้เขาฟัง
อ่อนลงเยอะแล้วนะพี่เมย์
เขาไลฟ์สดไง
หนูไม่กล้าเล่น
เขาไลฟ์สด เอาพี่ไก่ลุกก่อน
แต่เขาก็หวานขึ้นเยอะแล้วนะ
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
พี่ต่อนะ